สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไปมื้อนี้มาปอกทุเรียนกันอีกแล้วจ้า แม่มอนสิปอกทุเรียนเพราะว่าอัน ทีแรกไว้แม่มอนว่าสิเอาเมื่อบ้านพี่น้องปัดนี้แม่มอนยังบ่ได้เมื่อ พอดีไปตมมาเมื่อกี้นี่ ไปตมมาเมื่อกี้นี่เขาเลยว่าให้วันวันที่สาม วันที่สามวันที่สี่ วันที่สี่นะพี่น้องวันที่สี่นะบอกเพื่อนๆด้วย บอกพี่น้องทั้งอันประเทศลาวด้วยเจ้าหน่อยว่าเอ้าได้ยินแล้วว่าโลกแล้วสิมาแบบญาติว่าหมู่ครูสิมาหลิดน้ำเนาะ เลยยังบ่ได้เมื่อก็เลยบัดนี้มาทุเรียนคันเฮาบ่ปอกมันก็สิอัน มันสิสุกเนาะพี่น้องแม่ม่อนก็เลยสิปอกซะแต่พี่แต่ว่าสิเอาเมื่อได้บักหลายๆลูกเด้พี่น้องเอ้ยสิขนขึ้นรถเก็บขึ้นรถแล้วเก็บลงมาอีก เก็บลงมาแต่รถอีกบัดนี้ทีแรกว่าสิใส่รถเมื่อโอ้ยแม่มึง มือนี่ทะลอกปอกเปลือกว่าได้เป็นพี่จางได้งัดทุเรียนพี่น้อง อุ้ยสิเป็นแม่ค้าไม่ขายได้บ่นี่ บัดทุเรียนตัวเองไงล่ะสิขายได้บ่พี่น้อง ปอกมาได้กับมือเถลิกว่าผู้มือ เปิกเปิกเบิด นี่จ้ะพี่น้องว้ายน้ำมันปอกอ่ะเก็บอีกแล้ว บัวหนึ่งพี่น้องจ๋านี่ ไอ้สิเอาเมื่อบ่ได้เมื่อแล้วสิปอกให้ตู้เย็นไว้ซะวันที่สี่พุ่น วันที่สี่พุ่นจังสิได้เมื่อ น้ำมันก็เลยสิปอกกินชอบเนาะอืม อันไงไง ไงเหอะไงโพ พี่น้องเอ้ย อืม ผู้ภาพพัดมือก็บ่ได้มันหน่วยใหญ่โพด พี่น้อง เด้ อ้าพี่น้อง ทุบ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 หน่วยหนึ่งลูกหนึ่งพี่น้อง ให้ลูกหลานเบิ่ง โพด แล้วมันก็ปอกใส่อันนั้นปอกใส่อัน ใส่กล่อง มันปอกแล้วก็เอาอันนั้นเคี่ยนเคี่ยนแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้แล้วก็สิมักน้ำแข็งสิเอาเมื่อบ้านพี่น้องบัดนี้เพิ่นบ่ได้เมื่อแล้วบัดนี้ค่ะบ่ได้เมื่อเมื่อได้เมื่ออยู่แต่มันวันที่สี่พี่น้อง ทุเรียนทำมันสิเป็นได้ได้บัดนี้วันที่สี่สิเมื่อแล้วพี่น้อง อ้ายพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืม อ่า พี่น้องเอ้ย อืมบัวหนึ่ง จำกับคนน้อย มันปอกก็เรียกอยู่หลังบ้าน มันปอกทุเรียนอยู่หลังบ้านพี่น้อง มันจะเอามาปอกเบิดเฮ็ดได้ไรพี่น้องเอ้ยปอกแล้วอันเฮาปอกแล้วเฮาใส่ช่องฟรีซแล้วเฮาอันใส่น้ำแข็งฮอดวันที่สี่มันสิบ่เละเทะบ่พี่น้อง คือซอยแน่ พี่น้องเอ้ยนี่กะ อืมพี่น้องเอ้ยโพดเนาะ โพดโพมักโมมักแตงโพดโพมักโมมักแตงพี่น้องเอ้ยบ่ได้เมื่อบ้านเลย แม่มอนก็เลยปอกไว้นี่กว่านี้ นี่นะ แม่มอนสิปอกไว้นี่ จังสิเอาเมื่อได้หรือบ่แม่มอนว่าสิได้อันได้เมื่อมื้ออันมื้อวันพฤหัสว่าซั่น ก็สิเดินทางวันพฤหัสวันสุดท้ายบ่ได้เมื่อวันพฤหัสพี่น้อง วันที่สี่จังสิวันหยังแม่มอนยังบ่ได้เบิ่ง เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นสิอัน เพิ่นสิอันไป งานแต่งของอันหลานเพิ่นเพิ่นย่านมาบ่ทันอันความหมายนี่ที่แรกว่าสิเมื่อแหละบัดนี้ บัดเนี่ย อันน้องชายแล้วว่าอันสิอัน เคลียร์เมื่อแหละสิมาทันบ่บัดในงานอันแต่งของผมว่าซั่นน่ะคือบ่เห็นแต่งก่อนจังเมื่อใช่ป่ะ นี่น้องชายเพิ่นเว้าอันนี้เพิ่นก็เลยอยู่ ทีแรกเพิ่นว่าสิเมื่อให้มาให้มันทันเนาะพี่น้อง มาให้มันทันแต่งงานให้วันที่สี่เนาะพี่น้อง ที่สี่นะ เป็นว่าเมื่อลังเสียก็อาจจะบ่ได้มาไวเนาะพี่น้องลังเสียกับพี่น้องมาไปหลินหันหลินนี่ก็มีว่าบ่ได้เนาะเอาเผื่อไว้นะ เมื่อเขาก็อยากเมื่อสบายสบายบ่อยากเมื่อแบบรีบร้อนอะไรแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะกระเทินว่าเฮาเมื่อเลย กระเทินเมื่อแล้วเฮากับน้องมอนก็บ่ได้เมื่อดนเลยเด้พี่น้องเอ้ยหลายปี หลายปีหาหกปี หาหกปีบ่จักมอนบ่ได้กลับให้มันจะกลับ แล้ววันที่กลับคนเดียวนี่โอ๊ยเพิ่นสิอยากเมื่อนำ มันก็อยากเมื่อนำก็เลยเอาเมื่อกับเมื่อ เด็กพี่น้อง ไปกินกันค่ะ มาพี่น้องบัดนี้ปอกแล้วมันนั่งกินกันนะบัดนี้ อันนี้คืออันน่ะทุเรียนก้านยาวเด้อพี่น้องเด้อเมมอนปอกใส่ตู้เย็น เมมอนปอกใส่ตู้เย็นเมมอนสิแพ็คไว้แบบนี้นะพี่น้องมันจะสิได้ดุนเนาะ อันนี้หากระปอกพี่น้องให้สิเมื่อบ้านเลยบ่ได้เมื่อเนาะเว้าแล้วก็เว้าอีกก่อนพี่น้องบ่ได้เมื่อแล้วแม่มอนก็สิปอกไว้สิปอกเฮ็ดแบบนี้พี่น้องนี่เด้ แม่นแม่มันปอกแม่มันสิเฮ็ดแบบนี้แล้วก็ใส่ถุง ถุงมานี่แล้วแม่มันก็สิแพ็คอีกรอบหนึ่ง แล้วมันเก็บไว้มันสิได้บ่เก็บได้มันก็สิเละนะพี่น้องนี่เด้แม่มันเก็บได้สองมื้อเลยนี่แม่มันใส่ตู้เย็นไว้ มันก็สิเละแบบนี้แล้วพี่น้องนี่เด้มันก็สิเละเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องหาวิธีเลยค่ะแม่มอนสิลงคลิปแล้วค่ะเม่นมาบอกอันนี้เด้อว่าอันสิเก็บแบบใด สิเอาเมื่อบ้านพี่น้องถึงวันที่สี่ ถึงวันที่สี่นี่แม่มอนสิเฮ็ดแนวใดมันจังสิบ่เละบ่อันนั้นบอกค่ะเม่นมาบอกแม่มอนแหน่ ที่แรกว่าสิได้เมื่ออันเมื่อวันพฤหัสเนาะแม่มอนลงคลิปเนาะว่าสิได้เมื่อมุกดาหารวันพฤหัส บัดนี้หลังจากนั้นเลยถ้าแกเพิ่นก็เคลียร์งานเพิ่นบ่แล้วก็เลยยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเว้นไว้วันที่สี่ เมื่อวันที่สี่นะพี่น้อง วันนี้แกสิเห็นได้ทุเรียนปอกไว้เนาะ เขาบ่ปอกก็บ่ได้พี่น้องมันสิเน่า เขาปอกไว้บัดนี้แล้วมันสิบ่เน่า อันนี้ก้านยาว ถึงกินถึงเว้าขอโทษขออภัยได้ดูร้านเนี่ย มันชุ่มมุงเลยเนาะ งานสิแพ็คไว้ การยาวไม่ว่าแพ็คไว้อันนี้มาหากับเรียนหากระปอกพี่เนาะ กินตัวหากระปอกใหม่เนี่ยเนาะพี่เนาะเนาะ อืมกำลังดี เป็นนวลๆคือสำลี อืมเนื้อค่ะ ตอนนั้นแม่มอนซื้อแบบนี้เขาแกะแล้วแบบนี้ โลหนึ่งหกร้อยนะ ปีที่แล้ว โลหนึ่งหกร้อยซื้อแต่อันนี้มันนะพี่น้องปีที่แล้วนี่นะ ปีนี้บ่ฮู้ นวลสำนี่แหละแม่มอนซื้อนี่แต่นวลสำนี่แหละ โลหนึ่งหกร้อย เขาจะปอกใส่แฟก ไว้ หกร้อยมันซื้อมากินนะปีที่แล้วนี่ซื้อกินพี่น้องปีที่แล้ว อืมไม่ปีนี้อย่าพูดเลยนะ เมื่อก่อนนี้พี่น้องเอ้ย วันนี้ พี่น้อง อืม จ้ะ แซ่บๆเนาะ มาเถอะ อยู่เพื่อนคนเดียวเหมือนกัน มาต่อมอ มาแต่ต่อมอบางทีนี่ มาเลยก็เพื่อปอกทุเรียนมาแต่ต่อมอจะ ไปเฮ็ดจังซื้อ ไปแดงบัตรสปอร์ตน่ะ ว้ายกินข้าวกินแน่ อืมแข็งพอดี พอดีแซ่บพี่น้อง แข็งคักเลยกินตัวนี้หน่อยดีกว่า มืดผ้ามืดคนน่ะ ทุกคนสิตก เดี๋ยวโทรบอกลูกสาวก่อน บอกลูกสาวว่าสิเมื่อ มื้อนี้ มื้ออื่นน่ะ ก็เลยวันที่สี่สิเมื่อก็เลยสิโทรบอกลูกอ่ะ อืมติดมือติดทำพี่น้องเลย โอ้ยผมกับพ่อผม ผมพกหนา ผมพกหนา อืมปลา อืม พี่น้องพี่น้อง กินซอยแหนมเพื่อนพี่น้องเอ้ย คักอันนี้เหรอ เนาะพี่น้อง ด้วย อืม เฮ้ย ต้องจุ่มผ้าแพร เปียกมาไว้เสร็จมือพี่น้องกระดาษทิชชู่กับบ่ไหวเนาะ เพราะว่าอันนี้ มันทุเรียน มันได้สิบนาทีแล้วโอ้ยสิบเอ็ดเลยพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้แม่มอนน้องก้าไว้เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่มอนน้องก้าในเด้อค่ะให้มีกำลังใจลงคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่น้อง